มีมหาเศรษฐีอยู่ท่านหนึ่งมีเงินมากมาย แต่งกมากอยู่มาวันหนึ่งนึกเซ็งๆ ไม่รู้จะหาอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกๆก็เลยหาเกมมาเล่นว่า ถ้าใครสามารถทำให้ม้าหัวเราะได้ เราจะให้เงินหนึ่งพันตำลึง หากม้าไม่หัวเราะจะต้องเสียเงินยี่สิบให้แก่เศรษฐี ก็มีผู้คนมาสมัครมากมาย แต่ก็ต้องเสียเงินยี่สิบให้แก่เศรษฐีทำให้เศรษฐีร่ำรวยขึ้น อยู่มาวันหนึ่งมีเงาะป่ามารับคำท้าเศรษฐี เงาะป่าแต่เพียงไปกระซิบที่ข้างหูม้า ม้าก็หัวเราะฮี ทุกคนต่างมาดูและตบมือในความสามารถ แต่ก็สงสัยทำไมม้าจึงหัวเราะ ฝ่ายเศรษฐีก็เหงื่อตกที่ต้องสูญเสียเงินหนึ่งพันตำลึง ให้แก่เจ้าเงาะไป จึงออกอุบายว่าเจ้าเงาะป่า ถ้าเจ้าสามารถทำให้มันร้องไห้ได้ข้าจะให้เงินเจ้าอีกพันตำลึง หากเจ้าทำไม่ได้ เจ้าจะต้องคืนเงินหนึ่งพันตำลึงให้ข้า เงาะป่ารับคำท้าทันที แค่เดินไปใกล้ๆม้าสักครู่เดียว ม้าตัวนั้นก็ร้องไห้ออกมา เศรษฐีเห็นดังนั้นก็แทบจะเป็นลมจำเป็นต้องจ่ายเงินอีกพันตำลึงให้เงาะป่า แล้วถามเจ้าเงาะป่าว่าเจ้าทำยังไง จึงสามารถทำให้ม้าหัวเราะและร้องไห้ได้ เงาะป่ารู้ว่าเศรษฐีเป็นคนงก ก็อยากจะดัดนิสัยเลยบอกว่า ถ้าจะให้เฉลยก็ต้องจ่ายมาอีกหนึ่งร้อยตำลึง ไม่งั้นไม่เฉลยนะ เศรษฐีก็ยอมจ่ายเงาะป่าก็บอกไปว่าทำให้ม้าหัวเราะก็แค่บอกว่าของข้าใหญ่กว่าของเจ้า ม้าได้ฟังก็หัวเราะ เพราะนึกว่าของตัวเองอะใหญ่กว่าใครอยู่แล้ว เศรษฐีก็ถามว่าแล้วม้าร้องไห้นะทำยังไง เงาะป่าก็ตอบว่าข้าก็เปิดให้เจ้าม้ามันดูเท่านั้นเอง